ฟิลเลอร์หน้าผาก reference ไอดอลเกาหลีต้องเป็นยังไง และสาวไทยคนนี้ค่ะ เธอได้ผ่านการฉีดฟิลเลอร์หน้าผากปรับโครงหน้ากับหมอส้มมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ และในครั้งนี้ค่ะ เธอต้องการให้หมอส้มค่ะ มีการออกแบบนะคะมิติหน้าผากนั้นให้มีความโค้งมนรับกับมิติของปลายจมูกรวมถึงมิติคางของเธอค่ะ หมอส้มนะคะได้มีการออกแบบมิติหน้าผากของเธอนั้นเป็นทรง baby look ค่ะ ซึ่งจะทำให้ใบหน้าองค์รวมนั้นดูอ่อนหวานแล้วก็อ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นรวมถึงในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของร่องใต้ตา และออกแบบมิติริมฝีปากค่ะที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล เพื่อให้ริมฝีปากนั้นมีความยกนะคะ แล้วก็ดูขอบปากคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ และผลลัพธ์นะคะหลังจากการรังสรรค์ประติมากรรมการฉีดฟิลเลอร์หน้าผากปรับโครงหน้าของเธอนั้น จะสวยละมุนเป็นสาวไอดอลเกาหลีมากแค่ไหนพามาชมผลลัพธ์กันเลยค่ะ
고양이 소리를 봐 같이 묘묘묘묘묘 애게 애교 부리며 달콤 묘묘묘묘묘.